ครับที่นี่คือศาลาธรรมพระเจ้าเวียงแก้วนะครับ อยู่ในบริเวณวัด ปางม่วนนะครับ เวียงกือนาตำบล ริมกกนะครับอำเภอเมืองเชียงรายครับ ซึ่งมีศาลา พระเจ้าเวียงแก้วนะฮะ ซึ่งผมขออนุญาตพาท่านขึ้นไปชม งานศิลป์นะครับ งานศิลป์และความสวยงามของ ศาลาหลังนี้นะครับ เป็นงานพุทธศิลป์นะฮะ ก็ศาลา พระเจ้าเวียงแก้วนะครับ ด้านล่างก็จะเป็น มี ห้องแสดงงานพุทธศิลป์ตัวนะครับ ด้านหน้าก็จะมีกิเลน รูปปั้นกิเลนอยู่สองตัวสององค์นะครับ อยู่ ด้านข้างศาลานะครับ วันนี้ที่นี่มีงานไหว้ครูนะครับไหว้ครู108 ศาสตร์108แขนงนะครับไหว้ครูบาอาจารย์นะครับ ทุกศาสตร์ทุกแขนงนะฮะ ก็จะมีพี่น้อง ผู้ใจบุญนะมาร่วม ทำโรงทานตรงนี้ตัวนะครับ ศาลา พระเจ้าเวียงแก้วนะครับ ผมพาท่านเดินขึ้นไปชม ความงามของ ศิลปะนั่นนะครับ ก็พอขึ้นมาด้านบนก็ เขาก็จะเห็นงาน พุทธศิลป์นะฮะ เป็นภาพจิตรกรรม เพดานก็ว่าได้นะครับ มันจะจิตรกรรมฝาผนังนะฮะแต่เป็นจิตรกรรมบนเพดานเลยนะฮะ อันนี้พระราหูอมจันทร์นะ ก็มาอยู่ชั้นสองนี่ก็ เขาสามารถ มองเห็นวิว มุมสูงนะครับ บริเวณวัด ได้อย่างชัดเจนนะครับ โน้นจะเป็นประตูด้านหน้าทางทิศตะวันออกติดกับถนน และด้านข้างก็จะเป็น พระวิหาร สีเหลืองอารามนะฮะสวยงามมากนะครับ ที่ผมยืนอยู่ข้างบนนี่ก็เป็น ศาลาพระเจ้าเวียงแก้วนะครับ ตอนนี้เพื่อท่านชมมุมสูงของบริเวณวัด ปางม่วนนะครับเวียงกือนาก่อนนะครับ
ตรวจทดสอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 ครับ ตอนนี้ก็พร้อมนะครับสำหรับพิธีไหว้ครูใหญ่ประจำปี พุทธศักราช 2564 วันอาทิตย์ที่ 14 เดือนมีนาคม เวลานี้ก็ 9:30 น.โดยประมาณเจริญพร ขอให้เกียรติจากพ่อหลวงสมชาย ที่นะ พ่อหลวงบ้าน
เข้าไปชมด้านในพระเจ้าเวียงแก้วกันนะครับ ด้านในก็สวยงามมากนะครับ คือเป็นงานจิตรกรรมบนเพดานเลยนะฮะ เป็นพุทธประวัติ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะ ซึ่งได้เขียนไว้บนเพดาน ซึ่งนับว่าเป็นงานที่ยากมากนะเขียนบนเพดานนี่นะครับ สำหรับ ศิลปินที่วาดภาพเนี่ย ใช้ความสามารถสูงพิเศษน้อยนะครับ เพราะว่าถ้าหากวาด ฝาผนังก็มันก็ง่าย แต่นี่เล่นวาดบนเพดานเลยนะฮะก็ถือว่างานเป็นงานท้าทายเป็นงานศิลป์ที่ค่อนข้างจะทำยากนะครับ แต่ก็ทำออกมาได้ สวยงามมากนะครับ เป็น งานศิลป์นะครับบนเพดานนะฮะ เป็นพระพุทธประวัตินะครับของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับ ครับเราไปไหว้นมัสการ พระเจ้าเวียงแก้วก่อนนะครับ ซึ่งพระเจ้าเวียงแก้วก็เป็นพระพุทธรูปที่สวยงามมากนะครับ เป็นพระพุทธรูป ปาง สมาธินะ ปางมารวิชัยนะ เป็นพระพุทธรูปด้านหลังก็จะเป็นภาพจิตรกรรมพุทธศิลป์นะฮะ ด้านหลังขององค์พระนะครับ เราสามารถมาไหว้ บูชา พระเจ้าเวียงแก้วได้นะครับ ไหว้พระตัวนะฮะชมงานศิลป์ตัวนะครับ สามารถเดินอ้อม ชมงานพุทธศิลป์ด้านหลังองค์พระได้นะครับ นี่คือเราสามารถเดินชมด้านหลังองค์พระนะฮะโดยรอบได้นะครับ
อินาสกา เรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ